ราศีตุลครับจะมีเรื่องแปลกใหม่ปุบปับฉับพลันครับหรือมีอะไรแบบแทรกด่วนนะฮะจากนี้ไปนะครับตั้งแต่วันที่30มกราคมถึงวันที่28มีนานะฮะเนื่องจากว่าเป็นหนึ่งในราศีที่ ดาวพระเกตุย้ายและเกิดแรงกระเพื่อมเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบปุบปับฉับพลันนะครับ ตั้งแต่ประมาณ2เดือนจากนี้ไปนะ เรื่องอะไรบ้างครับปุบปับฉับพลันครับ เรื่องแรกครับ จะมีเรียกว่างานหรือโปรเจกต์หรือโครงการนะฮะ อยู่ๆก็โดนทำแบบตู้มเลยนะฮะได้รับหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ ใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นนะฮะ ฉะนั้นราศีตุลก็เตรียมความพร้อมนิดนึงนะในเรื่องของงานหรือหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับที่ทำงานหรือผู้ใหญ่หรือว่าบางทีเราเองนี่แหละนะฮะ ที่หางานแล้วก็หรือหาวิธีทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะหรืออยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอยู่ก็ได้ทำด่วนฉับพลันนะครับบางคนเหมือนกับตกงานอยู่จะได้งาน โดยไวนะฮะ หรือง่ายๆคือบางทีแบบ หางานมาตั้งนานแล้วนะฮะไม่ได้สักทีอยู่ๆก็ เรียกตัวด่วนอะไรอย่างนี้นะฮะฉะนั้น หรือแต่ถ้าต้องบอกว่าใครทำงานประจำอยู่ อยู่ๆก็มีผู้ใหญ่นะครับหรือหัวหน้า มอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบ ใหม่ๆแบบด่วนนะฮะ แล้วที่สำคัญคือมาช่วง2เดือนนี้เป็นระยะระยะรัวๆครับรัวๆนะครับเพราะว่าจังหวะดาวมันเป็น จังหวะที่ คนนั้นก็จะนึกถึงเราคนนี้ก็นึกถึงเรา ใครที่มีเรื่องเดือดร้อนไม่สบายใจ ก็มาหาเรานะครับ มันจะเป็นอะไรที่ คนนึกถึงบ่อยนะครับและ เราก็ช่วยเหลือแล้วก็ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับ ประการต่อมาฮะ มันจะมีเหตุเรื่องของ การเจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานนะครับ บางทีเราอาจจะเจอพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือว่าใครที่ไม่เจอกันมาเป็นหลายปีบางคนเป็น10 ปีนะฮะ เนี่ยช่วงเนี้ย มันจะเป็นเหมือนการย้อนอดีต ไปเจอคนเก่าๆนะครับ เรื่องของเพื่อนเก่าบางคนอาจจะ ได้กลับไปสถานที่ที่เคยทำงานมาหรือเจอผู้ร่วมงานที่ ไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะฮะหรือเจอญาติพี่น้องนะครับ มันเป็นช่วงที่วนเวียน ในอดีตกลับมาให้เราได้พบเจอหรือสัมผัสอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้มันก็เป็นที่เราก็ต่อยอดได้นะบางคนเขา สามารถจะ คุยแล้วสามารถต่อยอดในเรื่องงาน นะฮะหรือว่าทำอะไรด้วยกันได้ในอนาคตนะครับเรียกว่าถ้าใครเจออะไร เก่าๆหรือว่าคนในอดีตนะครับ ก็สามารถจะคุยยาวๆได้นะฮะ อนาคตมีโอกาส มีกิจกรรมหรือจะ ไหว้วาหรือว่ามีโอกาสทำอะไรด้วยกันนะครับโอเคเราจะได้รู้ว่า ควรทำอย่างไรนะฮะหรือจะเจออะไรนะครับ การต่อมาฮะ มันเป็นช่วงที่ ระวังการเปลี่ยนแปลงงานฉับพลันด้วยนะครับ สมมติว่าได้งานอยู่นะฮะหรือว่า รับงานได้นะฮะบางคนเขาทำงานฟรีแลนซ์ ใครทำงานนะครับ อยู่ๆก็จะมีให้เบรกงานก่อน แล้วมีงานแทรกอื่นหรืองานด่วนเข้ามาอีกนะฮะ มันกลายเป็นว่า ต้องเจอหรือรับสภาพกับเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แทบทุกเรื่องเลยนะครับเพื่อนๆฉะนั้น เราก็จะได้เตรียมความพร้อมก่อนว่า ถ้ามันมีอะไรเร่งด่วนนะอย่าตื่นตระหนกนะ เพราะจากนี้ไปมันจะต้องใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าบ่อยเป็นพิเศษนะฮะ จังหวะดาวพระเกตุที่โคจรย้ายนะครับไปอยู่ราศีกันนะฮะพระเกตุย้ายตัวหนึ่งนะฮะ เรียกว่าในตำแหน่งวินาศนะครับอยู่ในเรื่องดาวพุธนะฮะ ฉะนั้นมันก็จะมีปัจจัย ในเรื่องของการได้ทำอะไร ที่ฉับพลันคือสมมุติว่าเพื่อนๆคิดอ่านประการใดอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษ อยากลองงานพิเศษหรืออยากจะเทสงานใหม่ๆนะครับอยากจะอยู่ๆก็ค้าขายอยู่ๆก็อยากจะเปิดคอร์สส่วนตัว หรืออยู่ก็อยากทำอะไรธุรกรรมต่างๆส่วนตัวนะฮะ แล้วมันจะไปได้ไวนะฮะ คือไม่ต้องแบบคิดนาน คิดปุ๊บปั๊บนะครับแล้วก็เอาโอเคทดสอบทดลองดูเลยนะครับ คือถ้าคิดนานเนี่ย ส่วนใหญ่มักไม่ค่อยทำสังเกตไหมฮะ คิดโปรเจกต์นี้ไว้เดี๋ยวเตรียมการ แล้วเดี๋ยว ผ่านไปสัก สัปดาห์2สัปดาห์ เริ่มที่จะเบื่อไม่อยากทำนะฮะกลายเป็นว่า ถ้าจะให้อะไรให้สำเร็จนะฮะหรือว่าทำให้มีความคืบหน้า หรืออย่างน้อยให้รู้ว่าโอเคเราจะเดินต่อหรือพอแค่นี้ในสิ่งที่เราคิดดี ก็พอคิดโปรเจกต์หรืองานหรือสิ่งใดก็ตามที่อยากทำอยากไปอยากพบอยากซื้ออยากอะไรก็ตามนะฮะ อย่าใช้เวลานานเกิน เพราะว่าถ้านานเกินส่วนใหญ่จะไม่ได้ทำหรือทำไม่สำเร็จแต่ถ้าใช้ระยะเวลาไม่นานนักนะฮะ ทุกอย่างหาข้อมูลเตรียมความพร้อมอ่ะลองทดสอบเลยนะครับ อ่ะโอเค มันจะประสบผลสำเร็จมากกว่านะฮะพอนึกภาพออกนะครับ แล้วก็ประการต่อมาครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ จะเจอเป็นพิเศษในช่วง2เดือนนี้ คือการถูกเลื่อนนัดหรือผิดนัดปุบปับฉับพลันนะครับ บางครั้งอาจจะเจอกันแบบ นัดและย้ายไม่มาหรือว่า นึกอยากเดินทางก็ไปนะฮะ หรือนึกอยากจะเจอใครก็ไปหานะครับโอ้ว่าไปนะเพื่อนๆครับ มันเหมือนกับว่าเราทำงานหรือเราใช้ชีวิตประจำวันนะฮะ แล้วอยู่ๆมันมีอะไรด่วนวิ่งมาหาเราให้เราต้องทำหรือต้องเบรกแล้วก็ต้องไปทำอะไรใหม่ หรือเราเองที่จะ ทำอะไรที่อยากทำพิเศษแล้วก็ วางมือปุ๊บแล้วก็ทำเลยนะฮะ เนี่ยครับแต่ละดาวแต่ละดวงเนี่ยมันสร้างบุคลิกหรือว่าสร้าง ชีวิตประจำวันนะฮะของเราแต่ละเรื่องแตกต่างกันนะฮะ ดาว การเงิน ดาวอังคารคือดาวการเงินถ้าไปอยู่ตรงไหนมันก็จะเป็นเรื่องเงิน ดาวคู่ครองคนรักดาว เรื่องของธุรกรรมอะไรเงี้ยแต่ว่าดาวพระเกตุรอบเนี้ย มันทำ สิ่งที่ผมบอกมาสักครู่นี้ทั้งหมดนะฮะคืออะไรที่ เฉพาะหน้าปุบปับฉับพลันไม่ให้ซุ้มให้เสียงแล้วก็เรียกว่า มีอะไรที่ต้องพลิกโผ หรือมีอะไรที่อาจจะต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าถูกเลื่อนนัดผิดนัดทำยังไงต่อดี หรือว่าอยู่ๆก็มีงานเข้ามานะฮะต้องรีบทำให้เสร็จโดยไว มีปัญหาที่คนอื่นเขาคิดไม่ตกก็วานเลยช่วยฉับพลัน นี่คือสิ่งที่ดาวพระเกตุจะ ให้การทำงานแล้วก็ให้ชีวิตลักษณะแบบนี้กับเรานะฮะโอเคนะครับพอเห็นภาพนะก็นำไปใช้เกิดประโยชน์แล้วก็ จะได้รู้ล่วงหน้าว่าเรากำลังเจออะไรนะฮะมันจะรับมือได้ง่ายขึ้นครับโอเคครับ อย่าตื่นตระหนกนะฮะอย่าตื่นตระหนกและอย่าเครียดถ้ามีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจ เพราะเดี๋ยวมันแก้สถานการณ์ได้อยู่แล้ว ราศีตุลเก่งเรื่องการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะฮะเพียงแต่ว่ามันเหนื่อยนะฮะอะไรมาอีกแล้วปุ๊บปับฉับพลันอีกแล้วโอเคครับโชคดีครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะสวัสดีครับ